สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้าผัดกะเพราปลาหมึกใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็ใส่ หลายแนวอยู่พี่น้องแล้วก็ขั่วล้า แล้วก็ผักกับ สาวนอมกินข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยเลยจ้าวันนี้ มาเด้อมากินน้ำสาวนอมเด้อ สบายดีจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวน้ำสาวนอม หลายสิ่งหลายแนวพี่น้องวันนี้แซ่บๆ กินคนเดียวก็แซ่บพี่น้อง กินกับแม่แล่แม่แล่เพิ่นยัง นั่นอยู่ล้างมือ ตั้งเพิ่นบอกตั้งกล้องท่าแม่อยู่แล้ว ตอนท้ายเบ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ฟ้าวแน่ มามามา เถอะ ส่วนกลาง
มากินข้าวโตโตกินบ้านแม่จ้ะ
สบายดีอีกเทื่อ
พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่แหล่กับสาวน้อมเด้อ
มาพี่น้อง
ข้าว กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ย
แซ่บแซ่บ ส่วนกลางอันนี้
เอ้ยลาบป่าพี่น้องก็กินนั่นครัวนั่งเนาะ
กะเพรา
สาวน้อมเพิ่นพัดสะเพราใส่อันนั้น
น้ำลายขนาดพ่อไอบีมาโทรหาพ่อไอบีพ่อไอเลิฟ
ผัดสะเพรา ผัดสะเพราใส่ซึ่งหมู
ลืมใส่หัวกระบัวหัวบัวใหญ่
มากันพี่น้องจะข้าวเจ้าก็จะผักบ่ข้าวเหลือ ขึ้นลูก เนาะพี่น้องเอ้ย มากันเด้อ
แซ่บพี่น้องมาเลย
เนาะ ข้าวก่อนเด้อ น้ำสาวนอมแม่แหล่เด้อ
ครับ เป็นหม้อเลย แซ่บ
โอ้ย ปิดกด
ไม่เคยนะ ได้ยินเสียงดังขอโทษขออภัยด้วยจ้า มันแคมทางหน่อยไหมแหละ
ของค่อนข้างจะส้นเสียงดังเลย เพื่อว่าไงวะ นี่มันสุด ข้าวคำฮ้อน ขัวฮ้อน
ฮ้อนเบิดกูย่าง
ขัวลาบก็ฮ้อน
ครับ ใบเห็ดไข่ดาว ไข่แพงพี่น้อง
ไข่ยังสี่หน่วยน้ำตุ๊น้ำแม่ซื้อมา
พวงหนึ่งมัน 10 บาท ไข่ คือดาว
โควิดจังกับแพง พอมันมาแต่ไทยไปได้ เป็นที่รอดไอ้บิ่มก็เพชรหลาย
น้องซ้ายกับน้องมักขนาดแบบเนี้ย
ไอ้ลบ
พวกไอ้ลบ
มาที่นี่วันนี้
ข้าวตอม
โอ้ยลายสายยอไปน้อง
ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่อ่ะ
จนนะ
ย่อไป
ละหน้าไปดอก
มาจากพี่น้อง
ลูกชายแม่แหล่อยู่บ้านเหนือน้องเอ้ยเมียอยู่บ้านเหนือเป็นยังไง
อิ่มแล้วพี่น้องเลย
กินของไม่รู้ ตายเพชรแท้
หมกเพชรนี่ก็เพชรแท้ขนาดเลย ใส่ไปหลายเลยเนี่ย
เพชรแต่บ่เพชรนี่ ไม่ได้ยาละกินหลอดแม่ลิ้นก่อนเพชรหลายหมดแล้วไว้
แต่ก็บตักน้ำไม่แต่ตักแค่ตอนนะ
พอละ
พอเอารสมักเลยแบบนี้
ลูกชายมันอ่ะลูกชายแม่แหละ ลังพิษนี่ ไม่ได้เท่าแล้วพี่บ่ได้
<laughs> ไม่แหละเท่าแล้วกินได้พี่น้องมันนะ
เพชรบ่ได้งามแล้วเดี๋ยวที่แม่ก็มักเพชรยังเพชรเนี่ย
ปลาป่า
มันแล้วตะกี้ก็ได้
แซ่บพี่น้อง เอาน้ำ นี่นะ
น้ำก็เด้อพี่น้องเด้อ น้ำกับข้าวได้ในเมืองนี่
ตุ้ยกันยังกินน้ำกับข้าว
แม่แรกก็มากินข้าวกับน้ำแต่น้องคือเดียวเดี๋ยวแล้วเขาบอกกินข้าวกับน้ำค่ะ
น้องบิ่มก็รับปุ๋ยแล้วพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดบ้านนี่แหละพี่น้อง
เรากินน้ำอะไรดอก เผ็ดหลาย เผ็ดหลักสาว
เพชรน้ำหมอกเนาะ พอดีแซ่บพอดีอิ่ม ข้าวจานนึง หุงหลายพวกพี่น้องข้าว <laughs> เต็มหมดหม้อ อิ่มแล้วพี่น้องของฉันน้อง
มาจ้ะน้องเอ้ยเดี๋ยวมา
พอกินได้ <laughs> อิ่มแล้วฉันน้องพี่น้อง แม่แหล่เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ลงไปเทิงท่าเลยพี่น้อง ลงไปนอนอยู่สวนนั่นแหละ เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เฝ้างัว กับพ่อสาวนอม พ่อสาวนอมมาจะออกกล้องอยู่ เพิ่นบ่กล้าออก เพิ่นอาย เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นว่า <laughs> คนคือคนป่าอย่างนี้ พ่อสาวนอมเพิ่นแบบ
อยู่ในป่าหลาย
เพิ่นบ่ได้ขึ้นมา เพิ่นอยู่แต่นำสวนพี่น้อง เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่
สวนแน่
เฮ็ดสวนแน่ แล้วก็ตอนนี้ก็เฮ็ดฮั้ว กำลังสิปลูกหมากถั่ว ปลูกหมากแตง ปลูกหลายสิ่งหลายแนวอยู่พี่น้อง แม่แหล่เพิ่นก็ว่า เดี๋ยวส่วนหนึ่งสาวนอมก็สิว่าสิลงถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ กะบ่ได้ถ่ายค่ะ น้องบีม
ให้เปลี่ยนเดียว
แม่แหล่เอื้อมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพิ่นเสียมารยาทหน่อยนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลาก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแซ่บเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจของครอบครัวสาวนอม ขอขอบใจหลายๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามสาวนอม ถึงมันสิบ่หลาย แต่มันก็มีคุณค่าพี่น้องเอ้ย สาวนอมก็สิสู้ไปนี่แหละ แต่ว่าก็สิบ่ค่อยเฮ็ดเอาคลิปลง ก็บางมื้อก็คลิปหนึ่ง บางมื้อก็สองคลิป พอให้พี่น้องคิดฮอด แล้วก็เห็นหน้า พอให้พี่น้องบ่ได้เบื่อสาวนอม บ๊ายบาย ขอขอบใจ